โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะติดไฟดีๆนะครับ
มันเปิดไม่ได้หรอ
ไม่มันต้องใช้ไอ้ USB แล้วผมยังไม่ได้
มันไม่มีแบบไม่มีไฟเลยเหรอหมายถึงว่าแบบไม่มีแบตเตอรี่อ่ะ
ไม่เพิ่งแกะออกมาจากกล่อง
อ๋อ ปกติมันก็จะเหลือนิดหน่อยนะ
ใช่
ไปลองเปิดดูก่อนดิ
Oh, you are right. How do I dim? What? Jesus.
เหมือนแบบเหมือนมีไฟแบบไฟที่เป็นไฟจริงๆอ่ะอยู่ตรงนั้น
อ๋อแบบ ร้อนร้อนร้อน
มันได้นะมัน ได้
สาม
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะมันจะเท่าได้อยู่แล้ว นี่คือคาปิบาร่า คาปิบาร่า
Oh wow.
คาปิบาร่าคาปิ
Okay, there we go.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หล่อแล้วเว้ย
อันกินลูกอมอ่ะ
Okay. Oh, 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 whoa, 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 whoa. Hey, what's up? สวัสดีครับ เทศลองใส่เสื้อ
ทำได้เหมือนกัน ความสามารถพิเศษทุกคนเราเทพอะ
ผมก็ทำได้ มันต้อง ทีอยู่นะ
ไม่นะ
เก่งว่ะ ก็อยากหัวได้ปะ
ไม่ได้ก็ขยับได้หรอ
ได้ได้ look ready ready.
แล้วมันต้องว้าวขนาดนั้นเลยปะ
I want to say a phrase in English.
อะไรอ่ะ
What do you want to say? Say watch my ละคร
ดูดอับสอนเทศโผล่มาบ้างไหมโผล่ค่ะอุ้มก็โผล่นะทุกคนอุ้มก็ไปด้วย
เราไปเยอะปะเหมือนผมอยู่แต่พี่ไปรอบหนึ่งปะคิวสองคิวปะ
เหมือนประมาณน่าจะสามตอนมั้งแต่ว่าเราไปแค่คิวเดียวเองมั้งที่เราไปเราก็ทำ น้ำหกใส่กระโปรง จำได้ปะ
ขอ
แย่มาก ไปคิวเดียวแล้วก็ทำเหมือนแบบเขาให้ถือเป็นแก้วแบบค็อกเทลใช่ปะ
อืม
เราจำได้ว่าเขาให้เลือกระหว่างน้ำองุ่น กับน้ำสีใสๆอ่ะ น่าจะน้ำเปล่าหรือสักอย่างอ่ะ แล้วเราก็นั่งอยู่ใช่ปะแล้วมันจังหวะหันเรืออะไรสักอย่างมันก็หก
ได้
เออ
ครับ
ไม่อยากให้ใจพิสุทธิ์จบเลย อยากให้จบเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องไปดูดุจอัปสรกับพรชีวันกันต่อนะทุกคน
ตอนนี้ทุกคนถามว่าเทพมีเสื้อตัวเดียวเหรอ
เออคือแบบยูซื้อมาแบบเดียวแต่ว่าหลายๆตัวป้าเหมือนโนบิตะเหรอ
ผมมีสี่ผมมีอันนี้สี่ตัวมีเป็นสีขาวสี่ตัว ก็แบบถ้าอยู่บ้านก็จะใส่มันจะได้ไม่ร้อนเนี่ย
อ๋อ
เราถ้าไปซ้อมซ้อมก่อนดู
เข้าใจนะถ้าแบบไหนที่ไอชอบบอยก็จะซื้อตัวแบบเดียวมาแบบหลายสีอะ
อืม
แบบเดียวกันแต่มีสองอะสีสามสี
แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะใส่ดำหรือขาว จริงๆผมใส่
ไม่เห็นสีอื่นสักทีนะ ดำขาวกรมเทา
ของพี่เป็น color อะไรนะที่พี่ไปทำมา
Winter
What color is that?
ถ้าเป็นมันแบบมันไม่มันแค่แบ่งเป็นแบบ cool tone กับ warm tone ใช่ไหมถ้าเป็น winter กับ spring ปะ ก็จะเป็น cool tone ถ้าเป็น autumn กับ summer เนอะอ๋อถ้าเป็น summer กับ winter อะ สักอย่างอะทุกคน มันจะแบ่งเป็น cool tone warm tone แต่ว่าของ winter เป็น cool tone ก็จะเป็นพวกแบบสีชมพูที่ไม่ติดส้ม อืม
ชมพู
เหลืองที่เป็นแบบเหลืองเหลืองที่เป็น cool tone ก็จะเป็นเหลืองแบบ เหลืองเลมอนเนาะ เออเหลืองที่ไม่ติดส้มอะอะไรแบบนั้นอะ แต่ว่าจริงๆมันก็ใส่ได้หมดแหละแค่อยู่ที่ชอบ
เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปทำบ้าง
ทำอะไรอ๋อ personal color เหรอ
มันฟังดูแล้วแบบยากอ่ะ
ไม่เออทุกคนจะเข้าใจไหมเนี่ยคืออุ้มอะไปทำ personal color มาค่ะทุกคนมันเป็นการแบบเหมือน วัดว่าเราเหมาะกับสีอะไรอะไรประมาณนั้น แต่ว่ามันก็ทำให้เราเลือกเสื้อผ้าง่ายขึ้นอะไรแบบนั้นค่ะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส
พี่ได้ฟัง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าละครเรามาเมื่อไหร่
สองทุ่มยี่สิบป่ะสองทุ่มครึ่ง
โอ้ยมันก็ใกล้แล้วอะดิ
ใช่แล้วครับ เทศพูดเกาหลีหน่อยเทศพูดเกาหลีไม่เป็นครับ
안녕하세요
อันยองฮาเซโย เอ่อ บอนชอน
ว่าจะ มีคนเขาพิมพ์มาบอกเลยว่าฝรั่งเฮโย
บอนชอนไก่ปะ
ก็ไก่นะสิ อืม เอาเรามา spoil ละครวันนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง วันนี้อ๋อวันนี้นิวจะโดนแทงปะ
Oh, you want to do the personality test?
ทำยังเคยทำปะ
Never done it before.
จริงเหรอ
Hmm.
แต่ว่า you extrovert แบบ for sure
Really? Really?
ทำตอนนี้เลยเหรอ
How long is it gonna take?
10 นาทีได้มั้ง
โอเคมา ทำป่ะอยากทำป่ะหรือว่าเบื่อน่าเบื่อ
เคยทำไปแล้ว
อ๋อแล้วของเราได้อะไร
ไม่บอกลองทำก่อนแล้วจะบอก
แต่ผมต้องทำของผมดิผมไม่ได้ทำของพี่
ใช่อยู่ก็ทำไปสิ
อ๋อโอเคครับ You regularly make new friends.
<laughs> ก็คือจะอ่านไปด้วยทำไปด้วยเหรอรีบทำค่ะจะได้รีบมาบอก
โอเคโอเคผมทำไปพี่ก็คุยกับทุกคนนะ
ได้ทุกคนคะเทศกำลังทำ personality test นะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งกวนเทศนะคะเพราะเทศจะรีบทำเพื่อมาบอกทุกคนทำไมจู่ๆทำอ่ะ โอเค
เราเล่นเราเล่น ไม่พูดได้พูดได้พูดเถอะไม่งั้นคนดูจะกลับ นอน
ทำไมถึงจู่ๆถึงมาทำมีคนถามเหรอ
ใช่เมื่อกี้มีคนถาม
อ๋อ นี่ไงมีคนถามว่า MBTI พี่อุ้มอะไรเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเฉลยพร้อมเทศนะคะทุกคน
ไม่เล่าก่อนดิเล่าก่อนผมจะได้มีเวลาทำ
อ๋อโอเคเล่าของหมอ
นี่ อืม
ของเราใช่ปะ
ครับ
เอ่มของเราเป็นอะไรนะแต่ไปเช็คในเมลแป๊บนะลืมไปละ
This is gonna take so long.
ใช่ปะมันเหมือนนานเหมือนกันนะ10-15 นาทีอะ
โอเคเราค่อยทำดีกว่าครับทุกคน
อืม เดี๋ยวมันจะไม่ทัน
เขาบอกว่าอุ้ม INFP คืออะไร ENJT คืออะไร อ๋ออันนี้คือแบบ คือมันเป็นตัวย่อเหรอของแต่ละ
ใช่มันจะเป็นแบบมันจะแบ่งเป็น เหมือนลักษณะนิสัยมันจะแบ่งเป็นสี่ตัวอักษรอะ I ถ้าเริ่มต้นด้วย I คือ introvert E คือ extrovert อะไรอย่างนั้นอะ แต่นี่ทำไปเมื่อประมาณ3-4 เดือนที่แล้วมั้ง ปกติมันจะแบบเปลี่ยนแบบอาจจะเปลี่ยนได้ในแบบอันหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ย
Decline โอ้ละครมาแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคนไว้คุยกัน ในสเปซนะคะ บ๊ายบายเป็นยังไง